ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งหมดแถวตรง เชิญประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ ถวายการสักการะ ถวายความเคารพพระบรมฉาย
ภาคเอกชน นักเรียน เยาวชนและประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ได้มาร่วมประมาท ข้าพระพุทธเจ้า นายกำธร เวหน รองผู้ว่าการจังหวัดระยอง
เรียนเชิญ
และประสบการณ์ด้านความปลอดภัยทางถนนแก่เด็กและเยาวชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยสำนักงานขนส่งจังหวัดระยอง ได้จัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายใต้ชื่อ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ผู้แทนสถานีการ ผู้มีเกียรติ ผู้แทนของฮอนด้าปิยะ คณะครูอาจารย์และ น้องๆ
จังหวัดระยองตอนนี้นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านกำธร เวหน และขนส่งจังหวัดระยองนำโดย เหนื่อยหรือยัง เอาสามเพลงก่อนนะแล้วเดี๋ยวเพลงอื่นมากันที่สองนะคะโอเคไหม ถ้าเราจะเต้นเราต้องไม่นั่ง ใช่ไหม ถ้าเราจะเต้นเรานั่งไม่ได้ เราลุกไม่ได้ และเราจะได้เต้นพร้อมๆกันทั้งห้อง ระวังเหยียบกันนะ ทีมงานพร้อมไหมคะ ขอขึ้นเป็นคลิปมาเลยนะ เราจำได้ จริงไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องดูนะถ้าเต้นเสร็จเรา ชอบ ชอบ บอกชอบแล้วหันมามองพี่สองรอบแต่ชอบพี่แหละพี่ว่า อ่าชอบแดนซ์นะคะอ่าได้ดูที่เยอะมาก มาโหวตกัน เอาพวกเราผมบ้าง